เรื่องสงกรานต์ สงกรานต์นั้นเดิมทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แต่เรื่องราว ก็มาใน คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาชั้นฎีกา ชั้นอรรถกถาชั้นฎีกา ก็กล่าวถึงเรื่องเศรษฐี มีบุญมากก็ได้เป็นเศรษฐี แต่บุญอย่างหนึ่งที่ขาดแคลนก็คือ การมีบุตรธิดา สองสามีภรรยาไม่มีบุตรธิดา แต่คน ค่อนข้างจะยากจนคนหนึ่ง ลูกดก ลูกเยอะ แล้วแกก็ บ้านอยู่ไม่ไกลกัน ในที่สุดเวลาคนอนาถายากจนแกเมาแกก็ พูดกระแนะกระแหนท่านเศรษฐีว่าเศรษฐีนี่ทำอื่นทำได้ร่ำรวยได้แต่ทำลูกไม่เป็น หลายครั้งเขาเศรษฐีก็เขินเหมือนกัน ในที่สุดเศรษฐีก็ต้องไปขอลูก ขอที่นอนที่นี่ก็ไม่ได้ ในที่สุดก็ไปขอกับต้นไทรใหญ่ต้นไม้เป็นเจ้าป่า พอไปขอต้นไม้เจ้าป่าก็ได้บุตรมาคนหนึ่ง ขอแล้วทำพิธีใหญ่โตในที่สุดก็ได้บุตรคนหนึ่ง เป็นผู้ชาย ก็มาตั้งชื่อว่าธรรมบาล ชื่อก็แปลว่าผู้รักษาธรรมะ รักษาความดีรักษาเหตุผลเรียกว่ารักษาธรรมะ พอมาอย่างนั้น ธรรมบาลเติบโตขึ้น ก็มีท้าวกบิลพรหมมาประกาศ ท้าทายใครตอบปัญหาได้ ก็จะให้รางวัล แล้วเรายอมตัด คอตนเอง แต่ถ้าใครขึ้นมาอาสาขึ้นมาตอบและตอบไม่ได้ คอจะขาดเหมือนกัน ในที่สุดธรรมบาลก็ขึ้นไปตอบให้ เกิดคำถามว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหน กลางวันราศีอยู่ที่ไหน ตะวันตกราศีอยู่ที่ไหน ธรรมบาลตอบได้ว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้าตื่นมาต้องล้างหน้าก่อน มันจึงจะสดใส กลางวันราศีอยู่ที่อก ก็เอาน้ำตบอกก่อนจะชื่นใจ จะได้ไม่เกิดฮีทสโตรกขึ้นมา ในร่างกาย ตกเย็นราศีอยู่ที่เท้า ก่อนหลับก่อนนอนก็ล้างเท้าให้เรียบร้อย ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ธรรมบาลได้ชัยชนะ นี่แหละเกิดที่มาของสงกรานต์ พระพรหมต้องตัดเศียรตัวเอง ยอมแพ้ธรรมบาล ธรรมะย่อมชนะอธรรมด้วยประการฉะนี้